ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม กู้ระเบิด part ที่ 3 กันแล้ว เย้ วันนี้เราก็มากู้ระเบิดเหมือนเดิมนะครับสำหรับ part ที่ 2 คราวที่แล้วเนี่ย ผมกู้ได้แค่ลูกเดียวนะฮะ กู้ได้ตอนสุดท้ายด้วยนะ แล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาขอแก้มือใน part ที่ 3 เอาระดับนี่ 2.2 ไปเลย มา มันจะยากแค่ไหนเชียว <laughs> เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่ม start start up baby monkey มาแล้วครับ มาแล้ว เอาโอ้โห มาลมมาโกด <laughs> สัญลักษณ์ก่อนเลย โอเค สัญลักษณ์ใช่ไหม ได้ สัญลักษณ์นะครับ มีตัว N ตัว N นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ตัว N ตัว N ตัว N อยู่ไหนวะเนี่ย นึกออกแล้ว กดเลข 6 ก่อน 6 โอเค เลข 6 ก็ตามด้วย ตี 0อุ้ย ไม่ใช่ว่ะ สวยมาแล้วสวยแล้ว อะไรดีโอเค ตี 0นี่ กูได้1ลูกแล้ว ไปไปไปเหลือเวลา3 นาทีครึ่งนะครับ โอเค สัญลักษณ์อีกจุดหนึ่งนะฮะ สีกับด้านนะครับ สีหันหัวไปทางขวานะฮะ อยู่ตรงไหนวะ เอาเจอละ สายฟ้า ตัว A โอเค น่ากดตัว A ก่อนนะครับ โอเค ตัว C กับด้าน โอ้ ไม่ใช่วะเดี๋ยวสวยหมาแล้ว <laughs> ตัวอะไร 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 สายฟ้าเหรอ ตัว H ใช่ป่ะ โอเค สายฟ้า ตัว H หรือเปล่า อะไรวะเนี่ย ตัว H โอเค ต่อไปปุ่มโฮนะครับ ปุ่มโฮ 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 เร็วเข้า เร็วเข้า ปุ่มโฮ ปุ่มโฮอยู่ไหนวะ อ้ายมันอยู่ไหน อ๋อชิบหายละ เลยมาเนี่ย ปุ่มข้อความนะครับ ขึ้นสีขาวว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ สีน้ำเงินว่ะ ปล่อยผมเวลาเลข4นะฮะ เลข4 6 5 4โอเค โอ้โห สีแดง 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 6 5 4 3 2 1 4 ไม่สำเร็จว่ะแม่ง ไอ้บ้าเอ้ย เหลือ21 วินาทีว่ะ เกือบได้แล้ว โอเค มา มันจะยากแค่ไหน เราจะผ่านไปให้ได้ โลกหนึ่งก็ยังดี มาเลยสัญลักษณ์ กดตัว W เอาไม่ใช่ว่ะ สวยหมาแล้ว กดอะไรนี่ เอาก็ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยสวยละ สวยแล้ว โอ้โห กดตรงนี้ก็ไม่บอก ลืมดู โอเค รอยยิ้มนะครับ สวยแล้วมีรอยยิ้มนะฮะ รอยยิ้ม รอยยิ้ม มีรอยยิ้มตัวอื่นอีกไหม โอ้ย สวยแล้ว มีดาวสีดำว่ะ ตัวซีกับด้าน เลข3มา เลข3เอเลี่ยนนะฮะ น่ากดรอยยิ้มก่อนนะผมว่า 1กดรอยยิ้ม โอเคผ่าน รอยยิ้ม แล้วก็มีรูปดาวสีดำนะครับ รูปดาวสีดำ กูว่าตัว C กับด้านว่ะ เลข3เอเลี่ยนหรือเปล่า ใช่ ใช่ ดูดิ ปัดหัวเอ้ย ปุ่มหัวสีน้ำเงิน เดี๋ยวเข้าปุ่มหัวสีน้ำเงินนะครับ แถบสีอะไร กดค้าง แถบสีแดง แถบสีแดง เลข1โอเค อันนี้ปุ่มหูสีแดงนะครับ แถบสีแดง กดค้าง สีขาว เลข1เหมือนกัน <laughs> ไม่ผ่านว่ะ โอ้ย เกือบจะผ่านแล้ว มาเลย โอเค ตายเรื่อยๆนะครับ ตายเรื่อยๆเพื่อการเรียนรู้ เขาว่ายิ่งตายยิ่งจะเรียนรู้ได้ง่าย ตัวคิว โอเค อะไรเอ่ย ตัว H ดาว H นี่ เส้นสายนะครับ เส้นสายมันอยู่ตรงไหนวะ นี่เส้นสาย อะไรวะ มีเกี่ยว6เส้นนะครับ ดำขาวแดง น้ำเงิน หรือฟ้าเนี่ยฮะ เหลือง2เส้นนะครับ โอเค6สายนะฮะ ถ้ามันมีสายสีเหลือง และตัวเลขสุดท้ายมีรหัส serial number เป็นเลขคี่นะฮะ มีเปล่าวะ serial number serial number serial number โอเค serial number เลขคี่นะฮะ ให้ตัดสาย สายที่3เหรอ ไม่ลองไม่รู้ครับ โอ้ ไม่ใช่ว่ะ โอ้ ตัดเส้นที่4ไม่บอกเนี่ย เชี่ยจริงๆ โอเค เกี่ยว4สาย ต่อไปเกี่ยว4สาย 4สาย ถ้ามีสายไฟสีแดง1เส้น และเลข serial number เป็นเลขคี่ ให้ตัดสายไฟ สีแดงเส้น สีแดงเส้นสุดท้ายเนี่ยเหรอ ไม่ใช่ โอ้ย ไม่ใช่ว่ะ ถ้ามีสายสีน้ำเงินหนึ่งเส้นให้ตัดสาย โอ้ไม่ใช่ว่ะ สุ่มเนี่ยน่าจะไม่ได้ว่ะ ถ้ามีสายไฟสีน้ำเงินหนึ่งเส้น ติ๊ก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  โอเคไม่ผ่านอีกแล้ว ไม่ผ่าน โอเคสัญลักษณ์ มีรอยยิ้มนะครับ ตีศูนย์นะฮะ ดาวสีดำ เลข3เอเลี่ยน อะไรเนี่ยเลข3เอเลี่ยน กดตัวไหนก่อนวะตีศูนย์เหรอโอเคตีศูนย์ รอยยิ้ม ต่อไปก็ เลข3เอเลี่ยนดาวสีดำโอเค เกี่ยว3สาย จัดมา ถ้ามีสายไฟสีแดง ให้ตัดสายไฟเส้นที่2นะครับ เส้นที่2มันต้องอย่างนี้สิวะ แหม1 2 3 4 5นะครับเกี่ยวกัน5เส้นนะฮะ สายไฟเส้นสุดท้ายมีสีดำและตัวเลขตัวสุดท้าย serial number เป็นเลขคี่นะฮะ ให้ตัดสายไฟเส้นที่4ใช่ป่าวะ serial number เป็นเลขคี่ อยู่ไหน เลข6ไม่ใช่วะ serial number เป็นเลข6นะฮะ ถ้ามีสายไฟสีแดง1เส้น และสายสีเหลืองมากกว่า1เส้นนะครับ ตัดสายไฟเส้นแรกไม่ใช่นะครับ ถ้ามีสายไฟสีดำ ให้ตัดสายไฟเส้นที่2เส้นที่2เส้นแรก เส้นแรกจริงด้วย นี่สัญลักษณ์อีกทีหนึ่งนะครับเราไปสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ก็คือ มีตัว Q อะไรเอ่ยกับด้าน ดาวสีขาวแล้วก็ตัว C กับด้าน เอา เอาไงต่อตัว Q โอเค ตัว Q อะไรเอ่ยกดตัวสุดท้ายนะครับ มันไม่ใช่หรอ ตัว C อะไรเอ่ยโอ้ยไม่ใช่โอ้รูปดาวแล้วก็อะไรเอ่ยโอเค ปุ่มสีขาว ปุ่มโมดูลอีกแล้วนะฮะ ปุ่มสีขาว แถบเป็นสีแดง 4 3 2 1โอเค แถบเป็นสีขาว เลขหนึ่ง โอเค เย้ โอ้โห โอ้กูได้แล้วเว้ย แหมตก เฮ้ย ความภาคภูมิใจในการกู้ระเบิด กู้ได้แล้วสำเร็จแล้วหนึ่งลูกเย้ เฮ้ย ในเมื่อกู้ได้แล้วก็ เราจะทำการตัดคลิปไว้แค่นี้นะครับ แล้วเรา จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับความยาก 2.3 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ คลิกเข้ามาดูนะครับและหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไซโยนาระครับผม เชื่อ